สวัสดีครับผมมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับก็ ส่วนแม่ผมมนต์สิทธิ์คำสร้อยจะตีเลขแบบความฝันแปลกๆก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างฝันบางคนบอกว่าพี่มนต์สิทธิ์ตีเลขให้หน่อย ฝันว่า เห็นครกกับสาก ตั้งอยู่คู่กันครกกับสากก็คือไม้ตีพริก ผมก็เฮ้ย มันแปลกมากครกเหรอครกก็ตีเป็นศูนย์สากก็เลขหนึ่งเอาเลยซื้อเลย1001อะไรประมาณนี้ก็ผมก็เคยบอกแบบนี้ แต่บางทีมันก็ไม่ถูกถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็มีนะฮะฝันอะไรก็ตีมาเลยฝันเห็นบอกฝันเห็นวัว เห็นหมูเห็นอะไรเราตีเป็นเลขได้หมดนะครับแต่มันจะแม่นหรือไม่แม่นนั้นยังไม่ทราบ
อืม
แต่ที่แน่ๆเคยตีมาแบบถูกเป๊ะๆก็มีเยอะนะฮะ
เหรอแล้วคนที่เราเคยตีให้เนี่ยพี่เขาได้รางวัลสูงสุดเลยเนี่ยเขาได้กี่บาท
โอ้ยเขาเอาไปซื้อเยอะนะ อย่างเลข169 196มันออกช่วงนั้นน่ะโอ้โหเขาถูกกันเต็มๆเลย แปลให้เขาฝันว่าเห็นงูเนี่ยผมแปลให้เขาแล้วเขาไปบอกญาติพี่น้องเขาซื้อกันเต็มถูกหมด แต่ยกเว้นคนที่มาถามผมเนี่ยเขาไม่ซื้อสักบาท
อืม
<laughs> เขาเสียใจมากเขาบอกเขาไม่ชอบเลข96ที่ไหนได้มันออก196ในช่วงมันมีช่วงหนึ่งที่มันออกรางวัลที่1 196
สมมติว่าผมคนทางบ้านอยากให้พี่มนต์สิทธิ์ช่วยตีให้หน่อยเนี่ยไปบอกที่ไหนได้พี่
ตีได้ ตีได้ ก็โทร
ไปบอกที่แฟนเพจได้ไหม
ก็เอาใน Facebook เนี่ยเม้มเข้าไปเลย Facebook มนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยเขียนมนต์สิทธิ์คำสร้อยตัวไทยนะไม่ใช่ตัวอังกฤษแล้วเม้นเลยว่ามนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยฝันนะนั่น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 ตอบมาเลยแล้วผมจะแก้ให้ตรงนั้นเลยปึ๊บปึ๊บเลย อย่างนี้เลยเป๊ะเลย